สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel kratik นะครับ วันนี้เพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วแหละนะว่าผมจะรีวิวอะไรก็คือเจ้านี่นะครับ ผมจะมารีวิวไฟคาดหัวนะครับ ที่เป็นลูกรักตัวใหม่ของผมจริงๆไม่ใช่หรอกนะ เพราะว่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ผมต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มีพี่เขาให้ยืมมานะครับผมแล้วผมก็ ทดสอบแบบ เยอะมากนะเอาวันนี้ผมก็ทำท่าใส่กล่องนะครับ แล้วก็จะมา unboxing ให้ดูนะครับ เสแสร้งมาก เสแสร้ง unboxing มาก โอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นขวัญใจตัวใหม่ของผมนะครับผมเจ้าตัวนี้นะ แต่ผมก็ยังหาที่ซื้อไม่ได้นะ แต่ว่าเร็วๆนี้นะครับ คิดว่าเมืองไทยน่าจะมาขายยังไง ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาขายอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ สถานที่ซื้อไว้ใน description ให้นะครับผมพูดเยอะเหลือเกิน โอเคอ่ะไปดูกันนะครับ นี้นะครับมันชื่อรุ่นว่า Petzl มันอ่านว่า Iko หรือ Iko ไม่รู้นะ Iko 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 Core Iko Core แล้วกันผมเรียกว่า Iko Core แล้วกัน ไม่รู้นะอาจจะเรียกมั่วๆไปเรื่อย โอเคครับผม แล้วก็ ห้าร้อย lumens max นะครับ ไม่ธรรมดานะตัวนี้นะ ห้าร้อย ลูเมน ซึ่งตัวเก่าที่ผมใช้นะ ก็จะเป็น Petzl Active Core นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มอีก ห้าสิบ ลูเมน แล้วมาดูกันว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง เห็นไหมหน้าตามันมีความพิลึกนิดนึงนะ ข้างหลังก็จะมีบอกนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบไฮบริดนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งถ่าน สาม เอ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่แบบ core หรือแบตเตอรี่ของเขาเอง แล้วก็อันนี้คือ Air Fit นะครับ Air Fit นี่คือสิ่งใหม่นะครับ สิ่งใหม่ที่ที่มันว้าวกับผมมากนะ ผมไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นยังไงนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยถือว่า มันเป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับผม อ่ะ ตรงนี้เขาจะบอกนะครับว่า burn time เป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ max burn time นะครับหกลูเมนนะครับ ได้ร้อยชั่วโมงเนาะ แล้วก็ standard นะครับ ก็คือร้อยลูเมนนะครับ ได้เก้าชั่วโมงนะ ผมทดสอบจริงแล้วได้ประมาณแปดนิดๆนะแปดครึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ max burn time นะครับเขาบอกว่าได้สองชั่วโมงครึ่งนะครับผม แล้วผมก็ test จริงแล้วนะครับ ก็ได้สองชั่วโมงนิดๆเหมือนกันนะครับ ผมก็คือเปิดแรงสุดสองชั่วโมงนิดๆ ไปดูกันดีกว่าในกล่อง อ่ะ กล่องก็เป็นกล่องกระดาษนะครับ แนวแบบรักรักโลก รักโลก อ่า รักโลก อ่ะ อันนี้ถ้าซื้อศูนย์ไทยนี่เขาบอกว่าห้า year warranty นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะ ดูนะครับ นี่เป็นกล่องนี้นะ เป็นกล่องกระดาษสีสีน้ำตาล นี่มีมีบุคำว่า Petzl น่ารักน่ารักนิดนึงครับ คือมาแนวแบบว่าเขาเรียกว่า eco หรือเปล่านะ ที่แบบมีความรักโลกนิดนึงอะไรเงี้ยทำไมไม่บอกละ <laughs> แล้วนี่อ่าข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ให้ดู นี่เป็นแบบนี้ เห็นไหม อ้าวหล่น <laughs> ก็จะมีไฟนะครับ เห็นไหมไฟวางอยู่เรียงรายแบบนี้นะครับ เก๋ๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือที่พวกเราทุกคนชอบอ่านกัน นะครับผมดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้นะอ่ะทีละอย่างเมื่อกี้ที่มันร่วงไปนะครับ ก็คือแบตเตอรี่คอนั่นเองนะครับ สามารถชาร์จได้ในตัวเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมอ่ามันสามารถเสียบ micro ยู เอส บี ชาร์จ ได้เลยนะครับอ่าชาร์จแบบกับ power bank ก็ได้นะ เราก็แถมสายชาร์จมาชิง นี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เสียบกับ power bank อย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมข้างหนึ่งเสียบ power bank นะครับ แล้วก็ข้างหนึ่ง อ่ามาเสียบกับแบตนี่นะครับ พอเสียบกับ power bank เสร็จปุ๊บเห็นไหมมันจะมีไฟขึ้นแดงๆ ติ้งนี่แปลว่าชาร์จอยู่นะครับ ถ้าชาร์จเต็มตรงไฟนี้ก็จะเป็นสีเขียว โอเค ผ่านไปกับแบตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังแถมนี่ให้ดู อันนี้คือถุงเก็บไฟนะครับ นอกจากใช้เก็บไฟได้ยังเป็น diffuser ด้วยนะครับ ก็คือตัวกระจายแสงทำให้เป็นตะเกียงได้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็พระเอกของเรามาแล้วนะครับ ก็คือนี่ petzl นะครับ iko Core นะครับอ่ะก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับวัสดุมันประมาณไหน อันนี้ไฟก่อน ไฟเป็นแบบนี้นะครับ มี เจ็ด ดวงเลยนะ มี เจ็ด ดวงอ่าเวลามันหรี่มันก็จะเปิดแค่ สาม ดวงนะครับ ก็จะเป็นไฟที่แบบฟลัดกว้างนะครับ แล้วก็พอ หนึ่งร้อย ลูเมนกับ ห้าร้อย ลูเมนเนี่ย ก็จะเปิดครบทั้ง เจ็ด ดวงเลยนะครับ ก็จะมีทั้งพุ่งแล้วก็กว้างนะครับ นี่ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิด แค่นี้กด ง่ายๆ เป็น step เงี้ยนะครับ กดตึ๊กตึ๊กตึ๊ก อันนี้ง่ายมากนะครับ สามารถปรับเงยขึ้นได้ แบบเยอะมาก เพราะว่ามันสามารถทำเป็นตะเกียงได้นะเห็นไหมมันเงยขึ้นได้เยอะมาก แต่ว่าปรับลงเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากแต่ได้นะครับ แต่ก็ได้เหมือนกันถามว่าพอเพียงไหมก็พอเพียงนะเนี่ยนะครับ มันก็เฉียงลงประมาณนี้ได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันดูนะครับ ใส่แบตกันดูนะ เขาก็จะแถมแบตมาเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น iko Core ซึ่งตัวเนี้ย อ่ามันจะมี สอง รุ่นนะครับสองรุ่นย่อยให้ซื้อก็คือตัว สามร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ iko สามร้อยห้าสิบ ลูเมนจะไม่แถมแบต แบบนี้นะครับ จะไม่แถมแบต core ที่ที่ไม่ลงท้ายด้วยคำว่า core จะไม่แถมแบต core นะครับ จะใช้ แต่เหมือนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้แบต core ก็ได้นะครับ หรือจะใช้แบต สาม เอ สาม ก้อนก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองใส่แบตกันดูนะครับ มันง่ายมากเลย มันดู simple simple มากนะครับ simply is the best มาก ติ้ง แล้วก็ปิดฝา นี่นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ แค่นี้ นะแบตอย่างนี้ แล้วก็ปิดเข้าไป คราวนี้ไฟอยู่ข้างหน้า แบตอยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็จะช่วย balance น้ำหนักบนหัวเรานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ นี่คือสิ่งที่ผมแบบ ว้าวมากนะครับ ก็คือ ไอ้ความเนี่ย ไอ้ความยางของมันเนี่ย มันเป็นยางอาจจะให้ดูก่อนนะ <laughs> ทีละอย่าง อ่ะ นี่ นี่นะ มันเป็นยางอย่างนี้ เป็นยาง ถ้าถามว่าเหมือนยางอะไรก็ อืม มันแข็งหน่อยอ่ะ เป็นยางที่แข็งหน่อย พวกอาจจะเหมือนพวกหูฟัง Trekz Titanium Trekz Aftershock อะไรพวกนั้นนะครับ ส่วนตรงขาวๆเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนตรงสีดำเนี่ยเป็นยางยืดหยุ่นได้ดี เนี่ย เวลาใส่ก็แค่นี้นะ ชิดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลูด ตรงนี้ เห็นไหมลูดตรงนี้นะครับ เอามือกดตรงนี้ กดแล้วก็ลูดฟืดอย่างนี้ มันก็จะรัดเข้ามาแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ นี่นะครับ คล้องปุ๊บ แล้วก็ดึงข้างหลังปุ๊บ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ โอเค เนี่ย มันจะรู้สึกไม่กดนะ เอ่อ ไอ Airfit นะครับ Airfit เนี่ย ข้อดีของมันเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกว้าวมากเลยก็คือ มันใส่สบายมากนะ มัน มันแปลกเหมือนกันนะ เนี่ย มันแนบอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันใส่สบายมากนะ มันเขาเรียกว่าไม่มีแรงกดเยอะที่หัวเรา คือ คืออันเนี้ย อ่า เมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้เนาะ อ่า Active คือธรรมดาแบบสาย elastic เนี่ย พอเราสวมลงไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีแรงบีบรอบหัวเรานะครับ บีบตลอดเวลาถึงมันจะเป็นแรงที่เล็กน้อยอ่ะ แต่คือถ้าวิ่งนานๆแบบข้ามคืนอะไรเงี้ย เรา เรารู้สึกได้ ผมเชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกได้ว่าบางทีแบบรู้สึกกดหน้าผาก อ่า กดหน้าผากเป็นหลัก เพราะว่ามันมีน้ำหนักของไฟอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็น้ำหนักของถ่าน เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกตรงนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็ตรงนี้ก็รู้สึกแบบบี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 บรัด ถึงมันจะไม่เยอะแต่มันก็มีนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ มันเหมือนแบบมงลง <laughs> เขาเรียกว่ามงลง มงลง อ่า สวมเป็นแบบเหมือนมงกุฎลงไป แล้วก็ความรัดเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนมันครอบลงไปเฉยๆครับ แต่มันก็อยู่นะ นี่ มันเหมือนอะไรอะ ใส่แล้วมัน มันดูเหมือนอะไรอะ นะ ผมว่าคุ้นๆเหมือนกันนะ อ่ะ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็รูดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง ตึ๊ดๆ เวลาจะรูดก็ เวลาจะคลายก็กด อ่ะ ปรับ รู้สึกหลวมไป รู้สึกแน่นไปก็ปรับ เอาหลวมไป ดึง นี้ นะ ปึ๊บ นี้ อ่า ถ้าเกิดว่ามันแน่นไปก็คลาย นี่ นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวการสวมใส่ต่ออีกนิดนึงนะครับ หลายคนก็จะสงสัยว่า เออ แล้วงี้มันใส่ทับหมวกได้ไหม อ่า เวลาเราใส่ไฟเนี่ย เราจะไม่ใส่แบบหมวกจะปีกจะไม่อยู่ด้านนี้นะ หรือถ้าปีกอยู่ด้านนี้เราก็ต้องใส่ไฟไว้ข้างใต้หมวกถูกไหมฮะ นะ แต่อันเนี้ยคือเวลาผมใส่ไฟผมจะใส่อย่างนี้นะ หันหมวกไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็รูด ชึบ กระชับ เนี่ย ไม่ มันจะไม่รู้สึกบีบนะครับ มันจะไม่รู้สึกบีบหัวแบบ นะ สบายมากนะครับ อันเนี้ยคือการสวมใส่ของมันนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันแบบว้าวมากๆนะครับ สรุปข้อดีข้อแรกก็คือใส่สบายมากนะครับ สำหรับผมนะ ผมไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นจะรู้สึกไหมนะครับ หรือว่ารู้สึกยังไงนะ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าตัวนี้ใส่สบายมากนะครับ ใส่นานๆแล้วจะไม่แบบรู้สึกบีบ อ่า ครับผมข้อดีข้อที่สองนะครับ ข้อต่อมาก็คือเรื่องความเบานะครับ น้ำหนักของมันนะครับ แล้วก็ balance นะครับ อ่า การที่เอาแบตมาไว้หลังหัวอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บ แบตไว้ข้างหลังเนี่ยมันทำให้ไฟด้านหน้าเบานะครับ แล้วมันจะไม่รู้สึกกดที่หน้าผากนะครับ แล้วพอหลังหัวเนี่ย ถามว่ามันจะกดไหม มันไม่กดนะ เพราะมันมีจุดสัมผัสเยอะมาก ก็คือ อย่างนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันช่วยกันรับน้ำหนักนะครับ ในส่วนที่แบบกดข้างหลัง เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่กดทั้งหน้าทั้งหลัง อ่า ประมาณนี้นะครับผม มันกระจายน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะ ไอ้ตัวข้างหลังเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น elastic นะ ไอ้ส้มๆเนี่ย สายส้มๆเนี่ยมันเป็น elastic นะครับผมยืดยืดได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใส่สบายมากนะครับ แล้วก็ balance ดี เพราะว่ามันเอาแบตไปข้างหลัง ไฟไปข้างหน้า มันก็จะไม่รู้สึกว่าเราสวมใส่อะไรอยู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความเบานะครับ ความเบาเนี่ยมันเบาแค่ไหน เห็นอย่างเงี้ยดูเหมือนจะแบบ หนักนะ เพราะว่า material มันเยอะเป็นพลาสติกเป็นนี่นั่นนู่นนะครับ แต่ว่าความเบาเนี่ยเบามาก อย่างตัวนี้นะครับ petzl Arctic Core คือไฟหลักของผม ที่ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ เลือกใช้ตัวนี้นะครับ เป็นไฟหลักมาตลอดนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่เกะกะ มันเบานะครับ แล้วมันก็ พอเพียงสำหรับผม ผมไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฟแบบแรงๆ แบบ หกร้อย ห้าร้อย หกร้อย อะไรเงี้ย ผมใช้แค่ร้อยเดียวหรือ สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับ แล้วการที่เราเปิด สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย เราสามารถที่จะเปิดตลอดได้นะ ก็คือ ผมมีแบตอย่างเงี้ยสองก้อนใช่ไหม เราเปิด สี่ร้อยห้าสิบ ก็จริงนะครับ แล้วก็พอแบตก้อนเนี้ยสองชั่วโมงครึ่งหมด ผมเอาแบตก้อนนี้ไปชาร์จกับ power bank แล้วเอาก้อนใหม่มาใส่นะครับ ในขณะที่ก้อนนั้นชาร์จอยู่ ก้อนนี้ก็ใช้ไป พอก้อนนี้หมดนะครับ ก้อนนั้นก็เต็มพอดีนะฮะ นึกออกไหม แล้วก็ผมก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า power bank เราอะมีความจุเท่าไหร่ ถ่านเราก็จะมีความจุ แบตเราก็จะมีความจุเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ใช้ไปเถอะ สี่ร้อยห้าสิบ หรือ ร้อย ก็แล้วแต่ แต่สำหรับผมเนี่ยถือว่าพอเพียงมาก ทีนี้เนี่ยผมไปลองชั่งมาแล้วตัวนี้นะครับ หนักประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า กรัมนะครับ เบามากนะ นี่รวมแบตแล้วด้วยนะ แล้วตัวนี้ดูถึงว่ามันจะมี material ต่างๆนะครับ ก็ไม่หนักกว่ากันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า กรัม เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า กรัมเท่านั้นนะครับ ก็คือ ต่างกันนิดเดียวจริงๆนะครับ แบบไม่รู้สึกอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบามาก เบามากทั้งคู่นะครับ และใส่สบายมาก โอเค อันนี้ข้อดีข้อไหนไปแล้วนะ ข้อที่สองใช่ไหมคือ balance ดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ใส่สบายเป็นข้อแรกไปแล้วเนาะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันมันนะครับว่า ฟังก์ชันมันทำอะไรได้บ้าง อ่ะมาดูเรื่องของไฟก่อนนะครับ อ่า โหมดนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง หก ลูเมน ก้มได้ประมาณนี้นะ แต่เงยได้เยอะมาก ก้มได้ประมาณนี้นะ อ่า นะครับ คลิกทีหนึ่งปิดนะครับ เห็นไหมเวลาปิดจะสังเกตเห็นว่ามันมีไฟสีเขียวเห็นไหมครับ อันนี้เป็น indicator นะ เปิด อย่างนี้นะครับ เห็นไหมจะใช้ไฟแค่สามหลอดด้านบน อาจจะไม่เห็นชัดนะ แต่มันใช้แค่สามหลอดด้านบนนะครับ แล้วพอกดปิดปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีไฟ indicator สีเขียว ถ้าสีเขียวแปลว่าแบตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าแบตน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นสีแดงนะ ไฟตรงเมื่อกี้นะครับผม อ่ะ หก ลูเมน กดอีกทีหนึ่งเป็นร้อยลูเมน กดอีกทีหนึ่งเป็นห้าร้อยลูเมน ปิดนะครับ แต่จริงๆมันจะวนนะ กด หก ร้อย ห้าร้อย ปิดนะเห็นไหม มันจะวนนะครับ แล้วก็จะขึ้น indicator ว่าแบตเป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้งานง่ายมาก แล้วก็เหมือนที่ผมบอกแล้วนะว่าผมไป test แล้วนะ test จริงๆนะ เปิดทิ้งไว้ใช้งานเลยนะ เออ ก็คือ ร้อย ลูเมนเนี่ยอยู่ได้ประมาณ แปด ชั่วโมงครึ่งนะครับ ส่วน ห้าร้อย ลูเมนเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับผม อันนี้คือใช้จริงเลยนะ ในแบตก้อนหนึ่งแบต คอของเขานะครับผม ส่วน สาม เอ เอ ผมไม่ได้ทดสอบนะ เพราะว่า ส่วนตัวแล้วผมไม่ไม่ไม่นิยมแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้นะ เพราะมันเกิดขยะนะครับผมแบตเตอรี่ที่เป็นใช้แล้วทิ้งอะเนาะ ก็ถ้าใครซื้อแบบชาร์จได้ก็จะดี อันนี้ก็แล้วแต่ใครนะครับไม่โอเคครับผมต่อไปนะครับ ก็มาดูฟังก์ชันอื่นๆของมันกันบ้างนะครับ ที่ผมบอกว่าเนี่ยนะครับที่ถุงที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็น diffuser ในตัวนะครับ แล้วก็เป็นถุงเก็บนะผมจะพาเก็บนะครับ วิธีการเก็บเนี่ยมันดูเทอะทะนะ แต่ว่าเขาก็จะมีให้เห็นสลักนี่ไหมสลักเล็กๆรูตรงนี้อ่ารูกับสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสวมใส่กันอย่างนี้กึ๊กเห็นไหมเป็นปีกอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับ พับอย่างนี้นะครับเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ซองก็ได้ หรือจะเอาไอ้เชือกที่มันมีข้างล่างเนี่ย ผมก็จะมาคล้องก่อนรอบหนึ่งนะมันก็จะประมาณนี้นะเห็นไหมเป็นเหมือนผีเสื้อตัวเล็กๆนะครับ แล้วเราก็เอาผีเสื้อตัวน้อยของเราเนี่ยใส่เข้าไปในถุงชึบก็จะเป็นถุงเก็บไฟนะครับ แล้วก็รูดได้ชึบก็เป็นก้อนเท่านี้นะพกไปนะครับ อันนี้คือเหมาะใช้ในแคมป์นะครับ แล้วการเป็น diffuser คือแบบไหน คือเนื่องด้วยว่าเจ้าตัวนี้นะมันตั้งได้ เห็นไหมฮะ ที่บอกว่าทำไมเขาถึงทำไฟให้มันแหงนได้มากเนี่ย เพราะตัวนี้ตัวนี้มันตั้งได้ ตั้งแบบนี้ แล้วเราก็เอาไอ้ diffuser เนี่ยมาครอบ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะก็รูดปึ๊บแล้วเราก็สามารถบิดไฟได้ว่าจะเอาให้มันตั้งให้มันแหงนยังไงนะครับ ก็จะกลายเป็นติ้งติ้งติ้งนี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นตะเกียงอันน้อย ตะเกียงก็สามารถวางอย่างนี้ได้สมมตินะครับ นี่ไปวางตั้งแคมป์หรือว่าใช้งานในเต็นท์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ หรือคล้องหัวอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมคือถ้าคล้องอย่างเงี้ยเราเดินไปเดินมาในแคมป์เนี่ยเราก็กลายเป็นตะเกียงเคลื่อนที่นะครับ <laughs> เราก็กลายเป็นตะเกียงเคลื่อนที่มันก็จะสว่างแบบสลัวสลัวหมายถึงว่า diffuser ตัวนี้มันจะทำให้ไฟแทนที่จะเป็นแบบเจาะลงไปที่ใดที่หนึ่งแต่มันจะสว่างรอบตัวเรานะครับอ่าเราก็จะกลายเป็นตะเกียงน้อยๆนะครับโอเคนี่ก็คือความดีงามของไอ้ diffuser ตัวนี้นะครับ ทีนี้นอกจากนี้ไอ้ความที่มันมีความแข็งโป๊กๆอย่างเงี้ยความแข็งโป๊กของมันเนี่ยนะครับที่มันไม่ได้แบบอ่าเป็นสายห้อยอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะคล้องลงมาที่คอคล้องลงมาที่คออย่างนี้นะครับ นี่นะเห็นไหมคล้องคอไว้แล้วเราก็สามารถทำอาหารทำกับข้าวหรือใช้งานทั่วๆไปในเต็นท์อ่านหนังสืออะไรเงี้ยไม่ต้องไปคาดหัวให้มันวุ่นวายนะครับ ก็อยู่อย่างเงี้ยเราก็สามารถทำกับข้าวได้อะไรเงี้ยจะสบายหัวเหมือนกันนะแบบนี้นะครับ สามารถคล้องคอได้แต่คล้องคอวิ่งผมลองแล้วมันได้หรอกมันแกว่ง เพราะว่าอย่างเงี้ยอ่ะไอตัวเนี้ยมันคล้องคอเนี่ยมันจะปรับองศาไฟไม่ค่อยได้ แต่ตัวเนี้ยเพราะสายรอบๆเนี่ยมันไม่ได้แบบย้วยไงครับมันมีความแข็ง เราก็สามารถปรับองศาไฟได้ตามที่เราชอบเห็นไหมธรรมดาก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ <laughs> เมื่อกี้ก็ดูไปแล้วถามว่าทีนี้ไอ้ที่เวลาเก็บอะจริงๆเวลาใช้งานใน race อะผมก็จะเก็บแค่นี้นะครับ ก็คือพับพับ มันจะใส่อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันใส่อะไรได้บ้าง อ่ะผมจะให้ดูนี่คือเป้เอาไคลาสนะ กระเป๋าหน้ามันก็ค่อนข้างไม่ได้ใหญ่มากนะ ผมจะลองใส่ดูนะมันใส่ได้ไหมนะเชิญนี่นะครับ ก็คือสามารถใส่กระเป๋าหน้าได้มิด มิดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะโผล่มานิดหน่อย หยิบออกมาใช้ก็ ง่ายนะครับ หยิบออกมาใช้ปุ๊บ เห็นไหมมันก็เด้งออกมาเองแล้วก็ นี่ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องแสงนะครับ แสงนี่ก็แน่นอน ห้าร้อย ลูเมนมันก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ แต่ว่าไฟกลางกับไฟต่ำไฟหรี่นะ ก็มันจะเท่ากันสองตัวนี้นะครับ ก็คือมีโหมด หก ลูเมน เป็น หนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น ห้าร้อย ลูเมนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแสงนะครับที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง ไป
ซ้ายมือก็จะเป็น iko Core หก ลูเมนนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็น petzl Kratik Core หก ลูเมนนะครับผม ต่อไปเป็น ร้อย ลูเมนนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายมือนะครับ iko Core นะครับ ก็ยังสว่างกว่าฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งเป็น Kratik Core ในขณะที่ ร้อย ลูเมนเท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับ Max Output นะครับ อ่า ฝั่งซ้ายนะครับ iko Core ห้าร้อย ฝั่งขวาคือ Kratik Core สี่ร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับผม ก็แน่นอนนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็สว่างกว่าเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็จะมีแสงออกขาวกว่านิดนึงนะ ผมรู้สึกว่านะ
โอเคครับผมทุกคนก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับ การทดสอบแสงคร่าวๆเนาะก็เทียบกันจะๆสองตัวนี้นะก็มันก็แน่นอนนะครับ ก็ตัว ห้าร้อย ลูเมนนะครับ ก็จะมากกว่าตัว สี่ร้อยห้าสิบ ลูเมนอยู่แล้วเนาะสว่างกว่านะครับ เท่าที่ดูแล้วก็เจ้าตัวเนี้ยนะครับอ่า petzl iko เนี่ยนะครับ ก็จะมีแสงที่แบบ สว่างกว่าในทุกย่านนะ ร้อย ลูเมนก็สว่างกว่านะครับ แล้วก็ หก ลูเมนก็สว่างกว่านะ แล้วก็ ห้าร้อย ลูเมนก็สว่างกว่า สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะ ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ทำไมลูเมนเท่ากันแต่สว่างไม่เท่ากันนะครับ ลูเมนคือแสงที่ปล่อยออกมาทั้งหมดนะครับผม แต่คือความสว่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเข้มหรือจุดโฟกัสของ เลนส์นะครับอของแสงที่พุ่งไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้สว่างกว่าได้นะครับในลูเมนที่เท่ากันนะครับ แต่อาจจะแคบลงนิดนึง หรือการเกลี่ยแสงแตกต่างกันนิดนึง รูปแบบของแสงนะครับ ก็จะมีทั้งแสงพุ่งแล้วก็แสงกว้างนะครับ คือพุ่งเนี่ยก็จะส่องไกลนะครับ กว้างเนี่ยก็จะส่องรอบตัวนะครับ มันก็จะมีทั้งสองแสงนะ เพราะว่ามันมีตั้งเจ็ดหลอดนะ แต่ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ต่างกันนะ ซึ่งแสงแบบนี้เป็นแสงที่ผมชอบในการใช้งานนะครับ ก็คือ ไม่ได้มีขอบ ไม่ได้มีกรอบ ไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ก็คือถ้าถ้าเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ย เราสังเกตอย่าง Neo นะครับ Red Lenser เนี่ยแสงมันจะส่องไปสว่างเฉลี่ยเท่ากันทั้งวงถูกไหมครับ แล้วพอนอกวงปุ๊บคือมืดเลย อ่า วงมันจะมีขอบที่ค่อนข้างตัดนะครับ วงมันจะมีขอบที่ค่อนข้างตัดนิดนึงนะครับ ถ้าเราซูมแบบไกลๆนะครับ ถ้าเราซูมเล็กๆอ่ะนะครับ แต่ถ้าเราซูมไกลๆก็โอเคก็บานใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าพวกนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะไฟระดับไหนนะเขาก็จะมีสอง สองแบบก็คือพุ่งและกว้าง ดังนั้นไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบเข้มตรงกลางแล้วค่อยๆเฟดจางออกไปข้างๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เรามองเหลือบตาไปมองตรงกลางเนี่ย แล้วเราเหลือบตาออกไปมองข้างๆเนี่ย มันจะไม่ตกขอบนะครับ ก็คือมันจะ smooth มันจะ fade ออกไปนะครับ ไม่ต้องปรับตาที่แบบสว่างแล้วไปที่มืด มันจะไม่เป็นแบบนั้น มันจะค่อยๆสว่างแล้วก็ค่อยๆมืดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอสรุปให้อีกทีหนึ่งสุดท้ายนี้นะครับ ว่าไฟนี้มีข้อดีอะไร ข้อเสียอะไร แล้วเหมาะกับใครนะครับผม โอเค ข้อดีอันดับแรกนะครับ ก็คือใส่สบายมากนะครับ มงลงมากอันนี้นะ ขอบอกเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่สองนะครับ ก็คือน้ำหนักเบา balance ดีนะครับ แบตอยู่ด้านหลังนะครับ น้ำหนักเบาแค่ เจ็ดสิบเก้า กรัมนะครับ ถือว่าเบามากจริงๆนะ อันนี้รวมแบตแล้วด้วยนะ แล้วก็ข้อสามก็คืออเนกประสงค์มากๆนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ตั้งแคมป์นะครับ ในเต็นท์นะครับ ยันแบบวิ่งเทรลนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็สามารถห้อยคอได้ อ่า เมื่อกี้นะ ห้อยคอได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งได้ มี diffuser แถมนะครับ ก็คือแบบ multifunction มากๆนะครับ มี diffuser ที่เป็นถุงในตัวเดียวกันแถม ทำเป็นโคมเป็นตะเกียงได้นะครับผม ข้อดีข้อถัดมาข้อที่เท่าไหร่ละ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะครับ อ่า ก็คือแสงนะครับ แสงมีทั้งแสงพุ่งแล้วก็แสงกว้างนะครับ ทำให้เราแบบไม่ค่อยมีปัญหาในการวิ่งเทรล เอาจริงๆผมคิดว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับนักวิ่งเทรลจ๋าๆนักนะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะ overall มากๆนะครับ ก็คือวิ่งเทรลได้แหละ เพราะมีทั้งไฟพุ่งไฟกว้างนะครับ แล้วข้อดีข้อที่ห้านะครับ ก็คือแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตแบบคอนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ชาร์จ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แรงไฟนิ่งนะครับ และนอกจากใช้แบตได้นะครับ ถ้าสมมติว่าแบตเราหมดนะครับ โดยที่แบบ เฮ้ย เราต้องชาร์จแบต แต่เราต้องใช้ใช้อยู่ หมายถึงว่าต้องเอาไฟฉายไปใช้ ส่วนแบตก็ต้องเอาไปชาร์จไว้นะครับ เราสามารถใช้แบตเตอรี่ สาม เอ สามก้อนแทนได้นะครับ อ่ะ โอเค นี่ข้อห้าแล้วใช่ไหม โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ข้อดีส่วนข้อเสียนะครับ ถ้าถามผม ผมก็ว่า อ่า มันก็อาจจะเทอะทะนิดหน่อยเวลาเก็บนะ มันก็ไม่ได้เทอะทะมาก แต่ผมก็ให้มันเป็นข้อเสียไป เพราะว่ามันเทอะทะกว่า กว่าพวกนี้ไหม ไหม ไอ้พวกนี้ก็รุงรังนะ อันนี้ก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ โอเค ช่างมันก็เป็นข้อเสียไปแล้วกันนะครับ ข้อสอง ข้อเสียก็คือเวลาก้มเนี่ย มันไม่ได้ก้มได้มากแบบสะใจนะ ก็ต้องลองปรับองศาดู ถ้าเกิดว่าก้มเท่านี้ยังไม่พอเนี่ย เราก็อาจจะต้องแทนที่เราจะใส่ไฟสูงๆอย่างนี้ได้นะ แล้วเราก็ก้มเอาอย่างเงี้ย เนี่ย แต่พออย่างเงี้ยมันก้มมากไม่ได้ เราก็จะต้องปรับเป็นใส่ไฟต่ำๆอย่างเงี้ย แล้วก็ก้มนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ มันเงยได้เยอะก็จริงนะ แต่ว่ามันก้มได้น้อย ข้อเสียข้อที่สองก็คืออันนี้ผมสำหรับผมไม่ใช่ข้อเสียเอาอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่ผมจะพูดแทนเพื่อนๆเนาะ ไม่เชิงเป็นข้อเสียหรอก แต่เป็นข้อที่ ต้องให้ทราบไว้ ว่าเจ้าตัวเนี้ย อ่า มันจะมีสามโหมดก็คือหกลูเมน ร้อยลูเมนนะครับ แล้วก็ห้าร้อยไปเลย กระโดดเลยนะครับ แม็กซ์ ห้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเวลาไปเลสจริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดห้าร้อยตลอดไม่ได้หรอก เพราะว่าเราขี้เกียจเปลี่ยนถ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง drop ลงมาไฟกลาง ซึ่งไฟกลางมันหนึ่งร้อยเนี่ยสำหรับบางคนถือว่าไม่พอนะครับ สำหรับบางคนนะ แต่สำหรับผมอะพอ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสหรือว่าไม่เคยลองจริงๆนะ ก็อยากให้ลองเปิดไฟต่ำของของ ไฟที่ตัวเองมีดูนะครับ ประมาณร้อยลูเมนอะว่าตัวเองพอไหม เพราะว่าตัวเนี้ยร้อยลูเมนถือว่าใช้งานได้จริงๆนะ คือ spot มันดีอะครับ มันรวมแสงค่อนข้างโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมใช้มาทุก race ตัวเนี้ยผมเปิดร้อยลูเมนเกือบตลอดทางนะ สี่ร้อยห้าสิบ จะเปิดใช้แค่ช่วงที่มัน technical แต่ก็โอเค อันนี้ อันนี้ไม่ว่ากันแล้วแต่ใครชอบยังไง เพราะว่าผมอะเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วไม่ได้อยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้อยลูเมนมันเหลือเฟือมากสำหรับผมนะครับ ผมก็จะเปิดสลับกันไปร้อยบ้าง อ่า สี่ร้อยห้าสิบ บ้างตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะ ร้อยลูเมนสำหรับผมถือว่าพอ แล้วมันก็ให้เวลามาถึง แปด ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย เหลือเฟือนะครับ ก็ทั้งคืนก็เปลี่ยนแบนแบตทีนึงตอนช่วงใกล้เช้านะ คือมันก็พูดยากนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ผมแบบถูกใจมากนะ ผมก็คงจะยึดของพี่เขาไว้ ไม่ได้ไม่ได้นะ ก็คงจะซื้อไว้เองสักตัวนึงเหมือนกันนะครับ ผมรอให้ศูนย์ไทยเขามาขายก่อนเนาะ โอเคทีนี้นะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือแบบป้ายยานะว่าอันนี้เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครอ่ะพูดตรงๆเลยก็คือคนที่ชอบไฟสว่างมากๆไม่เหมาะ นะครับ เพราะว่าถ้าจะใช้ไฟสว่างมากๆ ห้าร้อยลูเมนสว่างมากไหมมากนะครับ แต่มันใช้ได้แค่สองชั่วโมงนะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนถ่านแล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีถ่านสำรองอีกหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็เวียนชาร์จกันอยู่งั้น ซึ่งมันก็ไม่สะดวกนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่เหมาะนะครับ กับคนที่ต้องการไฟแบบแรงๆ อันนี้ก็ไปยี่ห้ออื่นเนาะ แล้วเหมาะกับใครนะครับ คนหนึ่งนะครับ สายเบามาเลยนะครับ ใครที่ เน้น performance นะครับ พวก Elite ทั้งหลาย อย่างผมแนะนำเลย Elite เนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับ ถูกใจแน่นอน สองนะครับ ก็คือคนที่มีปัญหากับสายรัดพวกนี้นะครับ สายรัดพวกนี้มันมีปัญหายังไงบ้าง หนึ่งคือ เวลาใส่ปุ๊บเนี่ยมันรัดหัวตลอดเวลา เนี่ยเห็นไหม มันจะมีความกดตลอดเวลาโดยเฉพาะตรงหน้าผากนะครับนะ ถึงแม้ว่ามีรุ่นที่เป็นแบตอยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็มี elastic ที่กดตลอดเวลาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ข้อแรกคือบางคนอาจจะมีปัญหาปวดหัวนี่นั่นโน่นอะไรก็ว่าไป นะครับ ข้อสองที่มันมีปัญหาก็คือมันชื้นนะครับ คนเหงื่อเยอะๆ คนเหงื่อเยอะๆ ถ้าสมมุติว่าเราใส่เข้าไปเนี่ย ตรงขอบเนี้ย พวกนี้จะเปียกหมดเลยนะ คือชุ่มนะครับ แล้วน้ำหนักก็จะเพิ่มนะ แล้วเขาจะไม่สบายตัว แต่ตัวนี้นะครับก็จะไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นยางนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้รัดหัว ไม่บีบอะ มันจะบีบน้อยมากอะ มันจะมีความรู้สึกแบบเหมือนมีอะไรมาเกาะๆที่หัวเหมือนมันจะหลุดอะไรเงี้ย แต่ถามว่าหลุดไหม คือแว่นผมอาจจะหลุดนะ มันก็ไม่หลุดนะ ก็โอเคอยู่นะครับผม มึน มึนเหมือนกันนะ มึนเหมือนกันนะเมื่อกี้ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะให้ดูหน้าตาชัดๆนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ตลับแบตมันนะครับ นะ วิธีการถอดแบตก็ถอดจากข้างหลังอย่างนี้นะ ง่ายๆ ดันออกไปอย่างนี้ แบบบ้านๆเลย เห็นไหม เป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับ เปิดมาแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเบามากนะ มัน simple simple มาก โอเคครับผมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ยังไงก็แนะนำฝากน้องไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเหมือนผมไหมนะ อยากให้ลองนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า เออเว้ย มันดีนะ สบายจริงๆนะครับ โอเคครับผมทั้งหมดก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ป้ายยากันมาเยอะละนะครับผมแล้วก็ขอลากันไปพร้อมกับเจ้าน้อง petzl iko Core ตัวนี้นี่เองนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ